สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากการเสียชีวิตของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีจากการถูกทรมานในกัมพูชาหลังถูกหลอกไปที่นั่น ทำให้รัฐบาลของเกาหลีใต้นั้นได้ขยับครั้งใหญ่เพื่อคุ้มครองพลเมืองที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งอาชญากรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่สภาของเกาหลีใต้เองนั้นเรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีใต้นั้นใช้กำลังกับกัมพูชานะครับ ในขณะเดียวกันนั้นก็มีการออกมาเปิดเผยว่า มีชาวเกาหลีใต้ที่สูญหายในกัมพูชาระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเนี่ยประมาณสัก แปดสิบ คนด้วยกัน และมีการออกมาแฉข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า มีผู้ที่เสียชีวิตอย่างน้อยวันละหนึ่งรายจากการทรมานของแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา รายละเอียดทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนั้นคุณผู้ชมครับ มีการรายงานข่าวว่า ชาวเกาหลีใต้หลงเชื่อโฆษณาการจ้างงานปลอมและก็เหตุผลอื่นๆโดยนอกจากกระทรวงการต่างประเทศ ของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ ได้ดำเนินการพยายามที่จะแจ้ง ให้กับประชาชนคนเกาหลีใต้อย่าหลงเชื่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ล่าสุดนั้น กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ก็ได้มีการเรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบอย่างที่ไม่เคยปรากฏบ่อยนักเพื่อแสดงความวิตกเกี่ยวกับปัญหานี้และยกระดับการเตือนพลเมืองให้เลี่ยงเดินทางไปกัมพูชา ล่าสุดนั้นสำนักงานตำรวจเกาหลีใต้ประกาศว่ามีแผนส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปประจำในกัมพูชาเพื่อช่วยเหลือพลเมืองได้อย่างรวดเร็ว ทีมงานลักษณะนี้ของตำรวจเกาหลีใต้เรียกกันว่า Korean Desk เป็นการที่เกาหลีใต้ส่งตำรวจไปประจำในหน่วยรักษากฎหมายต่างประเทศเพื่อรับมืออาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีใต้ Korean Desk ที่แรกนั้นจัดตั้งที่ฟิลิปปินส์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตามด้วยประเทศไทย แถลงการสำนักงานตำรวจเกาหลีใต้ระบุว่าผู้บัญชาการตำรวจเกาหลีใต้และกัมพูชาจะพบปะนอกรอบในการประชุมสุดยอดตำรวจระหว่างประเทศที่กรุงโซลในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ โดยความร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมจะเป็นหัวข้อหลักที่อาจจะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจเรื่องจัดตั้ง Korean Desk ในกัมพูชาด้วยแถลงการของตำรวจเกาหลีใต้มีขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีอีแจมยองให้คำมั่นว่า เกาหลีใต้จะใช้มาตรการทูตทุกรูปแบบเพื่อปกป้องคุ้มครองพลเมืองจากอาชญากรรมในกัมพูชาแถลงการจากสำนักงานประธานาธิบดีเผยแพร่นะครับเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมระบุว่านอกจาก ขอความร่วมมือแล้วกระทรวงการต่างประเทศอาจจะดำเนินมาตรการเพิ่มเติมอีกหลายอย่างหากจำเป็นโดยไม่ได้ขยายความ ก่อนหน้านั้นในวันเดียวกันสำนักงานตำรวจ คยองบ็อกที่กำลังสืบสวนหาผู้เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีไปกัมพูชา ประกาศว่าจะร่วมกับหน่วยนิติวิทยาศาสตร์สำนักงานตำรวจเกาหลีใต้ชันสูตรศพนักศึกษาในกัมพูชา ผลตรวจสอบเบื้องต้นตำรวจกัมพูชาระบุว่าการเสียชีวิตหัวใจวายจากความเจ็บปวดรุนแรงเนื่องจากถูกทารุณกรรม แต่สาเหตุการเสียชีวิตไม่สามารถยืนยันได้จากการตรวจสอบเบื้องต้น ทีมสอบสวนมีแผนออกเดินทางทันทีที่สรุปกำหนดวันกับทางการกัมพูชาได้ นักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีจากเมือง เยชอน จังหวัด คยองซังเหนือถูกพบเป็นศพในกัมพูชาเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ราว สาม สัปดาห์หลังเดินทางออกจากเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ต่อมาครอบครัวรับโทรศัพท์จากใครบางคน เรียกค่าไถ่ ห้าสิบ ล้านวอน หรือว่ากว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท แต่แล้วก็ขาดการติดต่อ ทราบอีกทีก็คือนักศึกษารายนี้เสียชีวิตแล้ว ผู้เห็นเหตุการณ์ที่ถูกกักขังอยู่ในสถานที่เดียวกันกับเหยื่ออ้างว่า นักศึกษาเกาหลีใต้ถูกทุบตีอย่างรุนแรงจนเดินไม่ได้และหายใจแผ่วก่อนสิ้นลมระหว่างถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์นี้จุดกระแสไม่พอใจอย่างมาก เพราะมองว่ากัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือในการดำเนินการต่างๆหลังพบศพและการตอบสนองของรัฐบาลเกาหลีใต้เอง เมื่อต้นเดือนตุลาคมตำรวจกัมพูชา เพิ่งช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้สองคนในเมืองศรีหานุวิลทั้งสองคนถูกทุบตีและบังคับให้ร่วมงานหลอกลวงออนไลน์ข้อมูลรัฐบาลระบุว่าชาวเกาหลีใต้เกือบ สองแสน คนเดินทางไปยังกัมพูชาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดการณ์ว่ามีชาวเกาหลีใต้ราว หนึ่งหมื่น คนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกัมพูชานะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณผู้ชมครับยังมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยครับ ซึ่งแน่นอนว่าพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ทางด้านของกัมพูชาถูกกดดันจากเกาหลีใต้อย่างรุนแรงล่าสุดนั้นสื่อกัมพูชารายงานความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนะครับหลังจากที่นักศึกษาถูกพบที่หมู่บ้านกำปอดเหนือนะครับที่จังหวัดกำปอดเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าล่าสุดนั้นสำนักงานอัยการจังหวัดกำปอดได้ตั้งข้อหาฆาตกรรมและ กระทำการรุนแรงและมีส่วนร่วมกับการหลอกลวงออนไลน์กับชาวจีนสามคนรวมถึงผู้สมรู้ร่วมคิดโฆษกสำนักงานอัยการจังหวัดกำปงระบุว่าศพของนักศึกษาเกาหลีใต้ถูกพบอยู่ภายในรถปิกอัพยี่ห้อ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor โดยตำรวจได้จับกุมผู้ต้องสงสัยชาวจีนสองคนทันทีจากการสอบสวนและชันสูตรพลิกศพในเบื้องต้นระบุผู้เสียชีวิตมีชื่อว่าปักมินโฮเสียชีวิตจากการถูกทรมานอย่างรุนแรงมีรอยฟกช้ำและบาดแผลหลายแห่งทั่วร่างกายคดีนี้ยังนำไปสู่การบุกบ้านพักในเมืองโบกอจังหวัดกำปอด ซึ่งเชื่อว่าเป็นสถานที่เกิดเหตุโดยตำรวจยังพบร่องรอยการทำงานของแก๊งสแกมเมอร์ออนไลน์ และได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยชาวจีนอีกหนึ่งคนล่าสุดนั้นผู้ต้องหาสามคนถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำที่จังหวัดกำปอดเพื่อรอการสอบสวนเพิ่มเติม ในขณะที่กระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาแถลงข่าวชี้แจงว่ากัมพูชายังไม่ได้รับการร้องเรียนหรือข้อมูลจากครอบครัวผู้เสียชีวิตหรือสถานทูตเกาหลีใต้ซึ่งสวนทางกับรายงานของ South China Morning Post นะครับสื่อจีนที่บอกว่าครอบครัวผู้เสียชีวิตร้องขอการช่วยเหลือผ่านสถานทูตและตำรวจกัมพูชาตามการรายงานนั้นบอกว่าปักบินโฮเดินทาง มากัมพูชาในเดือนกรกฎาคมโดยบอกกับครอบครัวว่าจะมาร่วมงานนิทรรศการการค้าแต่พบเป็นศพสามสัปดาห์หลังจากนั้นนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับยังมีความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นเกาหลีใต้ก็บอกว่าจะดำเนินการเอาจริงกับเรื่องนี้ โดยล่าสุดนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับสสเกาหลีใต้ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านได้รุมวิจารณ์รัฐบาลไร้มาตรการช่วยเหลือ พลเมืองที่ถูกลักพาตัวและเป็นเหยื่อสแกมเมอร์ในกัมพูชาอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างการประชุมคณะกรรมาธิการแห่งรัฐเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลสสปักชานเดจากพรรคประชาธิปไตยเกาหลีซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านยกสถิติชี้ว่าการลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยวชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชาเพิ่มขึ้นจากสี่คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น สองร้อยยี่สิบ คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และช่วงแปดเดือนนี้เนี่ยครับ ถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นแล้ว สามร้อยสามสิบ รายเท่ากับเพิ่มขึ้นกว่า แปดสิบ เท่าในเวลาเพียง สาม ปีเท่านั้นแต่รัฐบาลกลับมองไม่เห็นความร้ายแรงนี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่เริ่มทวีความรุนแรงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ เช่นเดียวกับทางด้านสสปักบอมคเยจากพรรคเดียวกันก็กล่าวว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจำเป็นต้องได้รับ ความตระหนักรู้และตอบสนองในระดับที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่หน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้นแต่ควรเป็นรัฐบาลที่จะต้องพิจารณาในการดำเนินการกัมพูชาเป็นประเทศผู้รับ ความช่วยเหลือต่างประเทศอย่างเป็นทางการหรือว่า โอ ดี เอ รายใหญ่ของเกาหลีใต้แนวทางแก้ปัญหาควรพิจารณาทั้งปฏิบัติการทางการทูตตำรวจและกระทั่งปฏิบัติการทางทหาร ขณะที่สสคังมินกุกจากพรรคพลังประชาชนซึ่งเป็นพรรครัฐบาลบอกว่า เฉพาะเดือนมกราคมถึงสิงหาคมปีนี้มีพลเมืองถูกลักพาตัวแล้วสามร้อยสามสิบคนแต่อาจมีเหยื่อมากกว่านี้ที่ไม่ได้รับรายงานพลเมืองของเราหลายร้อยคนถูกกักขังในสภาพสิ้นหวังแต่รัฐบาลยังทำน้อยมาก ก่อนเสริมว่าเมื่อครั้งที่เกาหลีใต้ถูกโจรสลัดโซมาเลียลักพาตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพเกาหลีใต้ประสบความสำเร็จปฏิบัติการช่วยเหลือดังนั้นหากจำเป็นควรพิจารณาปฏิบัติการทางทหารร่วมกับกองกำลังของกัมพูชาหากอีกฝ่ายปฏิเสธอาจจำเป็นต้องพิจารณาความช่วยเหลือ หรือว่ายุติความช่วยเหลือที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับด้านยุนซังยอนหัวหน้าสำนักงานประสานงานนโยบายรัฐบาลยอมรับนะครับว่าเป็นความจริงที่หน่วยงานไม่ได้แสดงบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาการลักพาตัวและกักขังหน่วงเหนี่ยวในกัมพูชาและเขาไม่ เข้าไม่ถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ทั้งที่มีการรายงานพบ เหยื่อเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นแล้ว ล่าสุดนั้นผู้นำของเกาหลีใต้สั่งเร่งพาเหยื่อสแกมเมอร์ในกัมพูชากลับบ้านนะครับ โดยทางด้านประธานาธิบดีอีแจมยองกล่าวในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีที่ทำเนียบประธานาธิบดีในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับว่าความสำคัญเร่งด่วนที่สุดณขณะนี้คือการช่วยเหลือพลเมืองที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาและต้องหาทางพาคนเหล่านั้นกลับมาเกาหลีใต้โดยเร็วขอให้ทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเร่งพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลที่สูญหายในกัมพูชาและใช้ทุกมาตรการที่เป็นไปได้ทันทีเพื่อ รับประกันความปลอดภัยของพลเมืองนอกจากนี้ยังกำชับให้รัฐบาลเร่งหารือกับรัฐบาลกัมพูชาจัดตั้งกรอบความร่วมมือระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระหว่างกันอย่างถาวรเพื่อใช้เป็นช่องทางสื่อสารอย่างฉับไว ผู้นำเกาหลีใต้บอกว่าจากข้อมูลทางการที่เกี่ยวกับอาชญากรรมหลอกลวงออนไลน์และกักขังพบมีคนจากหลายประเทศถูกจับกุมดูเหมือนว่าเกาหลีใต้อยู่ในอันดับห้าหรือหกทำให้ชาวเกาหลีใต้จำนวนมากมีความเป็นห่วงบุตรหลานหรือว่าเพื่อนบ้านที่อาจจะตกเป็นเหยื่อหน้าที่สำคัญที่สุดของรัฐบาลยามนี้คือปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของประชาชนจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายระดมทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อตอบสนองอย่างรวดเร็วแม่นยำและเด็ดขาดและเพื่อเป็นการป้องกันประธานาธิบดีเกาหลีใต้ยังสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดมาตรการจำกัดการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงสูงซึ่งอาจเกิดอาชญากรรมลักษณะเดียวกันและปรับปรุงที่จะช่วยให้คณะผู้แทนทางการทูตในต่างประเทศสามารถตอบสนองต่อคำร้องขอการช่วยเหลืออย่างรวดเร็วตลอดจนเรียกร้องให้จัดสรรบุคลากรและงบประมาณอย่างเพียงพอ หลังได้ยินมาว่าชาวเกาหลีใต้บางคนและแม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐบาลที่ประจำในกัมพูชาได้ใช้เงินส่วนตัวเพื่อช่วยเหลือเหยื่อดังนั้นอย่างน้อยที่สุดเรื่องเงินไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อการทำงานและไม่ควรมีความล่าช้าเกิดขึ้นกับปัญหาด้านงบประมาณนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนั้นก็มีการออกมาเปิดเผยจากเหยื่อที่ถูกกระทำในกัมพูชานะครับโดยสำนักข่าวสำนักข่าวยอนฮับนั้นได้รายงานวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของพยานและคนรู้จักของเกาหลีใต้ที่เคยถูกหลอกลวงไปทำงานที่ศูนย์สแกมเมอร์หรือว่าศูนย์หลอกลวงออนไลน์ที่กัมพูชาซึ่งมีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ที่มีขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่บอกว่าชาวเกาหลีใต้จำนวนมากนั้นถูกหลอกลวงไปทำงานและตกเป็นเหยื่อแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชารายงานระบุว่าสภาพภายในศูนย์สแกมเมอร์สุดป่าเถื่อนและไร้กฎหมายการถูกกระทำทารุณและทรมานภายในศูนย์สแกมเมอร์ที่เรียกว่าเหวินซื่อถือเป็นเรื่องปกติและมีเหยื่อเสียชีวิตจากการทารุณทุกวัน เหยื่อบางคนถูกขายต่อให้กับกลุ่มมิจฉาชีพที่เมืองติดชายแดนของกัมพูชาเช่นที่ปอยเปตและบาเวตหลายคนนั้นถูกตัดอวัยวะเมื่อไม่สามารถทำงานได้หรือไม่มีเงินที่จะรีดไถบางคนถูกทรมานด้วยการถูกจับถอดเล็บหรือว่าตัดนิ้วผู้ให้สัมภาษณ์เผยว่าศูนย์สแกมเมอร์ใหญ่มีขนาดแตกต่างกันไปและมีการก่ออาชญากรรมออนไลน์หลายรูปแบบรวมทั้งหลอกให้รักหรือว่า romance scam และการหลอกให้ลงทุนโดยที่เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ประเมินว่าจะมีเครือข่ายสแกมเมอร์ประมาณ สี่ร้อย เครือข่ายในกัมพูชา พยานเกาหลีใต้แฉต่อว่ามีสองเหตุผลที่ชาวเกาหลีใต้ถูกหลอกหรือว่าจับเข้าร่วมในเครือข่าย เหตุผลแรกคือแก๊งสแกมเมอร์ต้องการใช้บัญชีธนาคารเกาหลีเพื่อฟอกเงินที่ได้จากการก่ออาชญากรรม อีกเหตุผลคือเพื่อหลอกลวงเหยื่อที่เป็นชาวเกาหลีใต้ ทั้งนี้ที่ปอยเปตและบาเวตเป็นเมืองพรมแดนถือว่าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุด โดยเหยื่อที่ศูนย์สแกมเมอร์ในพนมเปญและสีหนุวิลทำผลงานย่ำแย่หรือว่าติดหนี้ในคาสิโนก็จะถูกขายต่อไปที่เมืองปอยเปตและบาเวตอย่างที่จังหวัดกำปอดที่นักศึกษาเกาหลีใต้ถูกพบเป็นศพที่นั่น โดยเหยื่อส่วนใหญ่ถูกหลอกไปขาย บัญชีธนาคารที่นั่น แต่พอไปแล้วก็ออกมาไม่ได้ทำให้ต้องลงเอยด้วยการร่วมก่ออาชญากรรมและหลายรายก็เสียชีวิตในที่สุด อย่างไรก็ตามพยานอีกคนเล่าว่าไม่ใช่เฉพาะชาวเกาหลีใต้เท่านั้นที่ตกเป็นเหยื่อยังมีสัญชาติอื่นรวมทั้งเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และคนจีนด้วย และถ้าใครติดหนี้หรือทำงานไม่ถึงเป้า ก็จะถูกบังคับขายอวัยวะ หลายคนนั้นถูกควักลูกตา เพราะกระจกตาง่ายต่อการปลูกถ่าย นอกจากนี้ก็มีราคาแพงอีกด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านเกาหลีใต้ ล่าสุดนั้นก็บอกว่าเตรียมส่งกองกำลังร่วมชุดพิเศษที่ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยข่าวกรองเกาหลีใต้ภายใต้การนำของคิมจีน่ารัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศและปาร์คซองจูผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติเดินทางไปกัมพูชาในวันที่สิบห้าตุลาคมนะครับคิมนำจุนโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวว่ากองกำลังชุดพิเศษเกาหลีใต้จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่กัมพูชาในการช่วยเหลือและนำตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกหลอกและติดค้างอยู่ที่กัมพูชาทั้งหมดกลับมาอย่างบ้านเกิด รวมทั้งสอบสวนสาเหตุเสียชีวิตของนักศึกษาเกาหลีใต้ที่พบเป็นศพในจังหวัดกำปอดด้วย การส่งกองกำลังชุดพิเศษไปที่กัมพูชามีขึ้นหลังจากประธานาธิบดีอีแจมยองมีคำสั่งให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องระดมทรัพยากรทั้งหมด ที่มีอยู่เร่งช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ถูกหลอกและลักพาตัวไปยังศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชากลับบ้านนอกจากนี้สำนักงานตำรวจเกาหลีใต้ยังเตรียมจัดตั้งหน่วยงานความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อร่วมกันกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ ที่มีส่วนลักพาตัวและคุมขังชาวเกาหลีใต้ทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกรัฐบาลเกาหลีใต้กำลังพิจารณายกระดับ แนะนำการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงในกัมพูชาขณะเดียวกันนั้นก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำสถานทูตเกาหลีใต้รวมทั้งขยายความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งนี้อีแจมยองได้สั่งให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องเปิดช่องทางสื่อสารอย่างสม่ำเสมอระหว่างหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของเกาหลีใต้และกัมพูชา และจะขอให้มีการจัดตั้งโต๊ะทำงานเกาหลีหรือว่า Korean Desk นะครับซึ่งภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกัมพูชาเพื่อรับผิดชอบดูแลคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีใต้โดยเฉพาะนะครับในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ มีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าเวลานี้มีชาวเกาหลีที่สูญหายในกัมพูชาระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง แปดสิบ คนด้วยกัน โดยบอกว่า ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีประมาณ เจ็ดสิบ คน ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประมาณสัก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคมนี้มีประมาณ เจ็ดสิบ คนนะครับแล้วก็สูญหายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีก สิบ คนทั้งนี้สถานทูตพนมเปญได้รับแจ้งผู้สูญหาย สามร้อยสามสิบ คนในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก สองร้อยยี่สิบ คนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ว่าบางส่วนนั้นเนี่ยหาเจอบางส่วนนั้นทราบเบาะแสบางส่วนนั้นถูกส่งกลับประเทศไปแล้วนะครับ เหลือเพียง แปดสิบ รายที่ยังไม่ทราบชะตากรรมล่าสุดนั้นรัฐบาลเกาหลีใต้ก็กำลังประสานกับกัมพูชาในความพยายามนำชาวเกาหลีใต้ที่ถูก หลอกมาทำงานที่ศูนย์สแกมเมอร์กลับบ้านโดยเร็วที่สุดก็รวมถึงศพนักศึกษาที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตด้วยนะครับซึ่งนี่ก็คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นข่าวที่กำลังโด่งดังทั่วทั้งโลกทีเดียวหลังจากที่เกาหลีใต้นั้นจี้ให้ทางด้านกัมพูชารับผิดชอบดำเนินการในการจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์แล้วเกาหลีใต้นั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยครับ พิเศษเนี่ยครับเป็นกองกำลังพิเศษไปกัมพูชาด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ